น้องแหม่มนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ น้องแหม่มนะครับเขาอยากได้บัวหลวงนะครับเขาก็ลงทุนนะครับ ไปเก็บบัวนะครับ ระวังจะตกบ่อนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายน้องแหม่มทางด้านนู้นดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับโอ้โห นี่นะครับเขาลงไปแล้วนะครับ โอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับ
นะแต่ว่ามันไม่มีมีดค่ะ
ว้าวเขาเก็บมาได้แล้วครับบัว ได้มาแล้วครับ นี่เป็นบัวหลวงนะครับ ที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้องแหม่มใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ว่าเขาได้บัวมากี่อัน กี่ดอกนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับ คนเก็บบัวนะครับผม โอ้โห
พี่น่าเอาไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้วนะ แต่มันอยากได้สีชมพูอีกอะค่ะ แต่ว่าสีชมพูนี้แบบไม่สวยมากเลย อันนี้เก็บไปให้ลูก
นี่ครับเป็นทุ่งบัวนะครับผม
วาย
มองไม่เห็นน้องแหม่มแล้วค่ะ
วันพระวันไหนอะพี่นัท เคย
ระวังตกบ่อนะคะ
วันพระวันไหนคะพี่นัท
เมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันพระใหญ่นะครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่นัทมันจะขึ้นตรงนั้นแหละ ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ นี่นะครับเขา อยากได้บัวหลวงนะครับเขาก็ไปเก็บบัวหลวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม
เอาแค่นี้พอแล้วค่ะ
โอ้ เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้องแหม่มนะครับ
อันนี้ไม่ไม่สวย อู้ใบก็อยากได้ เอาไป
เอาใบมาทำไมคะ
เอามาเล่น พอแล้ว เอาไปไหว้พระ พอแล้วพี่นะ โอ้ยพี่นะแบบอยากได้ชมพูอันโน้นอีกอะ เดี๋ยวมันไปเอาชมพูอันนั้นอีกดีกว่า
เดี๋ยวพี่ไปเอาเอารองเท้าให้ก่อนนะคะ นี่ครับน้องแหม่มเขาไปเก็บบัวแล้วนะครับ
เอา
ทางด้านนู้นนะครับเขาเอาจนได้นะครับ บัวหลวงนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปแจกลูกค้าด้วยเป็นที่ระลึก ขอเป็นคลิปเรียว
นี่ครับผมโอ้โหเขาได้เยอะเลยนะครับผมบัวหลวงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ